โอ๊ยเบื่อเบื่อเบื่อไม่อยากไปเรียนพิเศษอยากไปเที่ยวอยากเที่ยว
ไปทำอะไรอ่ะ
กินข้าวดูหนังช้อปปิ้งเดินเล่น
เราจะไปที่ไหนลูก
บิ๊กซีซีคอนเดอะมอลล์เซ็นทรัลเวิลด์พารากอนสยามเซ็นพาราไดซ์มิกะบางนามาบุญครองเอช
ไร้สาระ
อ๋อนึกออกแล้ว ไปเที่ยวเขาดินกัน เขาดินเนี่ยไปมาเขาดิน
ไปไป
เออก็ดีเนอะแต่ว่าจะไปยังไงอะแก
ไปยังไงหรอ สถานีหน้ามันอะไรอะอนุสาวรีย์ใช่ป่ะ
อ่าใช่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 
เออก็ไปลงอนุสาวรีย์แล้วก็นั่งรถเมล์ไปกันมีสายอะไรไปบ้างได้บ้าง
ห้าไปได้นะ
ห้าหนึ่งห้าใช่ป่ะ
เออห้าหนึ่งห้าไปได้
เดี๋ยวนั่งห้าหนึ่งห้าไป
ห้าหนึ่งห้าแล้วเดี๋ยวเราไปเดินนะ
ลงก่อนรู้สึกจะลงนะ
ลงเลย
ลงลงได้ได้เนาะเดี๋ยวพี่มา
มามาเดี๋ยวเราไปกันเนาะไป
ครับ
Please don't say you are lazy だって本当は crazy 白鳥たちはそう見えないところでダッシュするんです。本能に従順忠実本能を従順精進戦闘よよなしだからたまに休憩しちゃうんです。この目でしっかり見定めて行き先地図上マークして近道あればそれが王道はしょれる翼もあれば上
แล้วเขาดินมีสาระยังไง
อ๋อเขาดินหรือสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยนะก็คือมันก็จัดว่าเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมซึ่งสวนสัตว์เนี่ยเขาก็นับว่ามันเป็นแหล่งสารนิเทศประเภทหนึ่ง ที่จัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ยังมีทั้งเกี่ยวกับจัดแสดงตัวสัตว์เป็นๆให้เราได้เห็นอีกด้วย
แต่สารนิเทศ
แหล่งสารนิเทศ Information sources หมายถึงแหล่งข้อมูลข่าวสาร มีหลายลักษณะ เป็นสถาบัน บุคคล หรือสถานที่ เช่น ห้องสมุด ศูนย์สารนิเทศ พิพิธภัณฑ์ หอจดหมายเหตุ หรือบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นๆ
และที่นี่มีความเป็นมายังไงเหรอ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ปะปะ
สวนสัตว์ดุสิต แต่เดิมเรียกสวนดุสิต หรือเขาดินวนา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ทรงโปรดเกล้าให้ปลูกโรงพันไม้นานาชนิด สร้างขึ้นเป็นสวนพฤกษชาติสำหรับส่วนพระองค์ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงมีพระราชดำริที่จะทำนุบำรุงสวนนี้ให้กว้างขวาง และเปิดให้ประชาชนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ จากนั้นทางเทศบาลนครกรุงเทพได้จัดย้ายกวางดาวและสัตว์ชนิดต่างๆมาจากสวนอัมพร นครกรุงเทพจึงเปิดสวนดุสิตให้ประชาชนเที่ยวชม และพักผ่อนหย่อนใจเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และให้เรียกสวนดุสิตนี้ว่าสวนสัตว์ดุสิต จึงถือได้ว่าสวนสัตว์ดุสิตนั้นเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทย เอาละค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสี่คนจะได้รับสาระอะไรจากสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาที่นี่ไปบ้างค่ะ
ก็ส่วนส่วนนี้นะคะจะเป็นการจัดแสดงสัตว์พวกชนิดเอฟนะคะ ซึ่งก็จะมีได้แก่ลิงค่างชะนี อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็จะมีลิงตัวเป็นๆให้เราได้ดูกันอย่างใกล้ชิดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีป้ายข้อมูลเพื่อบอกข้อมูลของลิงแต่ละชนิดอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่อยู่อาศัยการขยายพันธุ์ หรือว่าอาหารการกิน เชิญตามไปดูกันด้วยค่ะ
그래 내 맘이 꼭 널 원해.
ค่ะเราก็มาอยู่ที่ศูนย์จัดแสดงเสือแล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีป้ายบอกข้อมูลเราค่ะว่าเสือนี้มีลักษณะยังไง แล้วก็ที่นี่นะคะจะไม่ได้มีแค่เสือลายเมฆอย่างเดียวค่ะ จะมีทั้งเสือโคร่งแล้วก็เสือขาวด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยนะคะ
อ่านะครับและสำหรับที่สวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้นอกจากจะมีข้อมูลที่จัดแสดงเป็นตัวอักษรแล้วสำหรับผู้คนปกติแล้วเรายังมีข้อมูลที่จัดแสดงเป็นอักษรเบรลให้กับผู้ที่มีพิการทางสายตาได้รับรู้ถึงข้อมูลนี้ด้วยครับ จึงนับได้ว่าสวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้เป็นที่รวบรวมข้อมูลต่างๆมากมายหลายรูปแบบทีเดียว
I had a way then, losing it all on my own. I had a heart then, but the queen has been overthrown. And I'm not.
ค่ะนี่ก็เป็นป้ายแนะนำเสือและแมวป่าเก้าชนิดของเมืองไทยนะคะ ก็คือว่าจะมีแมวป่าหรือเสือกระต่ายค่ะ มีเสือปลา เสือดาว แมวดาว เสือลายเมฆ แมวป่าหัวแบน เสือไฟ แมวลายหินอ่อน แล้วก็เสือโคร่งนะคะ เราจะแสดงถิ่นที่อยู่ไว้ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
พี่คะ ที่เขาบอกว่าเสือทุกตัวจ้องจะทำร้ายคนนี่จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อน้องในบอร์ดอันนี้นะเขาก็เขียนไว้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่เหยื่อตามธรรมชาติของเสือมันจึงหลีกเลี่ยงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์แต่บางครั้งเสือแก่หรือบาดเจ็บจนไม่สามารถล่าสัตว์ป่าตามธรรมชาติได้จึงจะเข้ามาใกล้ชุมชนเพื่อกินปศุสัตว์เมื่อถูกต้อนจนจวนตัวก็จะอาจป้องกันตนเองได้ทำให้ฆ่าคนได้โดยไม่มีเจตนา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในความเชื่อผิดๆของมนุษย์เราที่นี่ก็จะจัดแสดงข้อมูลทำให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นจริงและกระจ่างมากขึ้นนั่นเองครับ
And I think back to when my brother and
นี่เจนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเสือถึงเก็บเล็บของตัวเองได้ เวลาแบบปกติเราจะไม่เห็นเล็บเสือใช่ปะแต่ว่าเวลาที่เขาออกล่าเหยื่อเราจะเห็นเล็บเสือยาวมารู้ป่ะว่าเล็บเขาหายไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
ก็เนี่ยตามบอร์ดเนี้ยเขาจะเห็นเขาจะแสดงให้เห็นใช่ปะว่าขณะหดเล็บเนี่ยกระดูกนิ้วชิ้นปลายมันก็จะยื่นเข้ามาข้างในตัวขนทำให้เรามองไม่เห็นเหมือนเป็นสปริงยื่นแบบนี้ แทนเส้นเอ็นเขาก็จะแสดงภาพให้เห็นแบบอย่างชัดเจน ว่าแบบเวลาเขากางเล็บเนี่ยสปริงเนี่ยก็จะถูกยืดออกเหมือนกัน เนี่ยที่นี่เขาก็จะจัดแสดงข้อมูลที่มีความรู้มากมายเป็นหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ที่บอกกับเป็น spoil มากดูปาก
และนี่นะคะเราก็ได้มาถึงส่วนจัดการแสดงของสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
และในส่วนจัดแสดงนะครับก็จะจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานประเภทต่างๆเช่นพวกงูกิ้งก่าและ จระเข้รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นๆอีกมากมายครับ
ค่ะ แล้วก็ข้อเก็บในการเข้าชมนะคะ ก็คือว่าสำหรับกล้องเนี่ยห้ามเปิดแฟลชค่ะ อาหารห้ามนำเข้ามาและห้ามส่งเสียงดังด้วยค่ะ
You would not believe your eyes if ten million fireflies lit.
นี่นะคะเป็นส่วนจัดแสดงงูอนาคอนด้านะคะ เป็นงูที่หายากมากในประเทศแอฟริกานะคะ แล้วก็เป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยต่างหากค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นภาพของชาวท้องถิ่นบราซิลกับงูอนาคอนด้าที่ถูกจับได้นะคะ ปัจจุบันถูกคุกคามอย่างหนัก และถือเป็นสัตว์ที่ตกอยู่ในอันตรายค่ะ งูอนาคอนด้านะคะ เป็นงูที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ไม่เหมือนงูธรรมดา แล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มาก สามารถกินจระเข้ได้ทั้งตัว หรือกวางได้ทั้งตัวเลยทีเดียวค่ะ
Say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems.
ครับและที่จัดแสดงอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัวเหี้ยสีเขียว ซึ่งในข้อมูลตัวนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับถิ่นอาศัยการขยายพันธุ์อาหารและสถานภาพของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ครับ
A foxtrot above my head, a sock hop beneath my bed, a disco ball is just hanging by a thread. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay.
และนี่นะคะทางสวนสัตว์ดุสิตยังเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสกับสัตว์ตัวเป็นๆอีกด้วยค่ะ ที่เราไม่สามารถหาได้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าไม่หาสามารถอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้แต่ที่นี่เขาเลี้ยงให้เชื่องนะคะ
Crack, please take me away from here, 'cause I feel like such an insomniac.
แล้วแอปแบ๊วแล้วแอปแบ๊วแล้วพี่ก็ถ่ายรูป
Why do I tire of counting sheep when I'm far too tired to fall asleep?
ค่ะ ที่สวนสัตว์ดุสิตนะคะ นอกจากจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ แล้ว ยังมีการให้ความรู้กับพันธุ์พืชด้วยค่ะ เช่น ต้นไผ่เหลืองนะคะ การใช้งานให้ร่มเงาพอควร ใช้ประดับสนามและตกแต่งสวนให้เกิดความสวยงามค่ะ ซึ่งจะทำให้เราได้แหล่งความรู้เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ
โอ้ยหิวแล้ว ร้านอาหารอ้า
เฮ้ยเจนรอด้วย ก็สำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นครัววังวนานะคะ ซึ่งเป็นภัตตาคารอาหารที่ดังที่สุดในแซมที่นี่ค่ะ จะมีที่นั่งมากมายอยู่ริมสระน้ำค่ะบรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีสัตว์เลย
ที่นี่น่ะเหรอ ที่นี่คือหลุมหลบภัยค่ะ
และหลุมหลบภัยนี้นะน้องมันเป็นหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกที่สองที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยจัดเป็น Unseen Thailand เลยครับน้อง ที่นี่นะน้องมันเป็นนอกจากที่สวนสัตว์เขาดินแห่งนี้เนี่ยจะจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์แล้ว ยังเป็นแหล่งสารนิเทศประเภทโบราณสถาน ที่จัดแสดงโบราณสถานสำคัญในประเทศไทยอีกด้วย
งั้นเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ยังไงเร็วๆดิรอนานแล้ว
午後、窓を開ける。わけもなく避ける日陰の小道。肩で息を吸い込んで目を閉じ、思い描いた明日からのステージ、イメージしてる新しいページ、真っ白いキャン
หลุมหลบภัยสาธารณะ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เพื่อใช้ประโยชน์เป็นที่หลบภัยของประชาชนที่เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์เขาดินวนา และประชาชนบริเวณใกล้เคียงในกรณีเหตุฉุกเฉิน เครื่องบินฝ่ายพันธมิตรบินเข้ามาโจมตีทิ้งระเบิด ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา ต่อมาภายหลังสงครามสงบลง จึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่หลบภัยดังกล่าว โดยสร้างภูเขาจำลองครอบทับ และพัฒนาที่หลบภัยรวมทั้งพื้นที่โดยรอบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดแสดงสื่อและนิทรรศการว่าด้วยเรื่องราวของสงครามมหาเอเชียบูรพาและหลุมหลบภัยเช่นในปัจจุบัน
誰も歩いたことのない
ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเกาะนกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนเปิดนะคะ ให้เราได้พบนกจริง ๆ ค่ะ เชิญเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
볼 때마다 난 막 심장이 떨려 숨이 막혀. Baby 나라면 좋겠어 그러면 좋겠어. Lonely lonely 어 나의 사랑 네 사랑도 나였으면 좋겠어. Oh, oh, baby 나라면 좋겠어 그러면 좋겠어. Lonely.
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไฮไลท์ของสวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้ก็คือโชว์แมวน้ำนั่นเองครับ
ค่ะสำหรับโชว์แมวน้ำนะคะ จะมีรอบการแสดงด้วยกันทั้งหมด สี่ รอบค่ะ นั่นก็คือรอบ สิบโมงครึ่ง รอบเที่ยงครึ่ง รอบบ่ายโมงสี่สิบ และรอบบ่ายสามโมงค่ะ ซึ่งรอบที่เราจะเข้าไปดูนะคะ คือรอบบ่ายโมงสี่สิบค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
어 사랑해줘
ตอนนี้นะคะ เราได้มาอยู่ในส่วนจัดแสดงของเซียวโชว์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแมวน้อยแสนที่น่ารักนะคะ จะมีความสามารถมากขนาดไหนค่ะ
혼자이긴 싫은데 oh, I love you. 딴 사람 만나도 난 너만 보이고 딴 생각을 해도 난 너만 보이고 다른 누굴 봐도
และตอนนี้นะครับเราได้อยู่ในส่วนของที่จัดแสดงเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ทราบว่าสวนสัตว์เขาดินวนาหรือสวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้เป็นแหล่งข้อมูลสารสนเทศประเภทสถานที่ที่รวบรวมข้อมูลไว้มากมายและเป็นประโยชน์ต่อพวกเราครับ
ค่ะ ซึ่งนอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์แล้วนะคะ เรายังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพันไม้และพันธุ์พืชมากมายค่ะ และหนึ่งในนั้นที่เป็น unseen ที่เราควรจะรู้ก็คือ หลุมหลบภัยค่ะ
ค่ะสำหรับสวนสัตว์ที่นี่นะคะ เป็นที่สำหรับการมาท่องเที่ยวสำหรับเพื่อน คู่รัก ครอบครัว หรือแม้แต่เรานักเรียนด้วยกันเองอย่างเช่นพวกเรานะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเหมาะสำหรับเด็กอยู่ในวัยมีพัฒนาการนะคะ ก็อย่างเช่นวันนี้เราได้พาน้องเจนมา น้องเจนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องเจนได้รับความรู้อะไรบ้างคะจากวันนี้
ได้รับความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันแล้วก็
ค่ะ ก็นี่ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอลาไปก่อนภายในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะ แล้วณบัดนี้นะคะ เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนแท็กซี่กันแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะหลังจากหลอกลวงประชาชนว่าเราขึ้นรถเมล์
ก็เราคนรถเมล์เราไม่ได้ขึ้นรถเมล์ค่ะเราขึ้นแท็กซี่
แต่ถูกกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยประมาณสี่สิบไม่เกินสี่สิบห้าบาท
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถูกกว่ารถเมล์อีก
ใช่ใช่มันเป็นนโยบายการประหยัดของทีมเรานะคะ
ใช่ใช่ถูกกว่าเว้ย
ไม่ต้องสูบโค้ดอัพขนาดนั้นค่ะ
เออแบบ
สี่สิบเอ็ดบาทเตรียมเนี่ยเตรียมไม่เลยสี่สิบเอ็ดบาท
ปลอดภัยมีเด็กงี้นโยบายไม่มี
เพราะว่าเรามากันหลาย
เย็นกว่าด้วยใช่ไหม
หลอกลวงไหมไม่มีไม่มีการหลอกลวงผู้บริโภค
คน
เออเรา
เออเนี่ยเราไปหลายคนไงเลยนั่งแท็กซี่เนี่ยที่รถเมล์มันก็แพงกว่านะ
เราไปหลายคน save กว่าตั้งเยอะเห็นไหม
เออ
เออใช่
ถ้าใครเขาดูมาถึงจนเก็บตกนะเขาก็จะได้รู้ว่าแบบเออถ้ามาคนจะมาหลายคนพอมาหลายคนแล้วก็ได้แบบได้นั่งแท็กซี่ได้ไปสบาย
เออแล้วทำไมไม่บอกเขาในวิดีโอ
ก็ก็นั่นแหละ
เราเราหาข้อมูลมาแล้วหลายข้อ หลายข้อ หลายข้อ ข้อมูลไงข้อมูล
นี่แหละเก็บตกจริงๆ
ตกจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮาเลลูยา
แมกนัมหรือฟุตตาเล่เอาให้แน่
ทำสีหน้าฟินให้ดูหน่อยค่ะ
แมกนัมฟินน่ะเละ เดี๋ยวรอปอก่อนเดี๋ยวปอฟินให้ดู
ฟิน
Corn snake
ยิ้มให้ด้วย
ชื่อนี้มันมาจาก มันมาจากอะไรคะวิวบี
มันมาจากสีของมันนะคะ ที่เหมือนข้าวโพดค่ะ
ใช่ซะที่ไหน
ไม่ใช่เว้ยมันชอบลาดอยู่บริเวณทุ่งข้าวโพดเออ
เออ
มันเหมือนข้าวโพดมากเลยดูสิ
สามสี่ ไม่อันที่จริงตรงนี้มันเป็นหม้อชาบูขนาดยักษ์ ค่ะ
ที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือผู้กระทำผิดครับเขาถูกสาปให้เป็นหินอยู่ตรงนี้นั่นเองไม่ใช่เหรอเนี่ยเมื่อยเราก็หมุนไป
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย ขอขอท่ารักแมวน้ำ
รักแมวน้ำก็
だって本当はクレイジー白鳥たちはそう見えないとこでダッシュするんです。本能に従順忠実、本能も従順生じ前頭葉よだしだからたまに休憩しちゃうんです。